โอเคเรามาต่อกันเลยนะ stage สี่ ไม่นะ ฉันน่าจะพักความหัวร้อนไว้เพียงเท่านี้ก่อน Oh my gosh ทุกคนเราว่าน่าจะได้ตายด่านนี้เยอะแน่เลยแล้วดู พลังเรามีแค่นั้นอะ อ่า ช่างมันแล้วกัน แน่แรกใช่ไหมขอร้องเป็นอันแรกเหอะ โอเค อย่าได้เจอกันอีกเลยนะ เออ อย่าอย่าตายนะ อย่า เอิมเดี๋ยวเข้า อุ้ย อึ๊บ อุ้ย อย่าอย่ายิงอย่ายิง อึ๊บ อย่ายิงอุ้ย อันที่สอง โอเค อะ อะ อันนี้ทำยังไงอะ โอเคผ่านฉลิวชุยอุ้ย เอ๊ะ เอาเอาอันนี้ คืออะไรงี้บอสเหรอ มาแกจะเป็นใครอุ้ย เอ้ย เอ้ยอย่าอย่าควงสวิง อือ เอ้ย อย่า เออ เอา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  หายา รีบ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  ไอ้ชา รีบรีบไปรีบรีบไป เอ้ย ไม่ อุ้ย อุ้ย ยากอ่ะอันเนี้ย นี่นะ โดนโดนบอกเลยโดน อย่าอย่าไอพวกลิง ไอเมนด้วย อย่า มีอะไรให้ทุบก็ทุบอุ้ยไม่ได้เก็บพาร์ทอุ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะพาเฟ่เหรอ ไอติมแหละ ไปต่อไปต่อไปต่อ ไอชา ทุบให้หมด เอาให้แหลก อย่าให้อยู่เลย อุ้ย ไม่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 นะ ไอ เก็บก่อน แล้วไปทางไหนทางนี้ ดึง โอ้ เออ เอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ทรงพลัง อะ งงเลยเมื่อกี้มันไม่ใช่ทางไปต่อหรอวะนึกว่าแบบอันนี้เป็นทางเล่นๆเฉยๆ เข้าไปเลยก็ได้บางที อู้เนอะเด้อ เราเรียนรู้ที่จะเก็บมันมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปลงไปลงไปเราไม่รู้เราไม่รู้ว่าเราอันนี้มาทำไมนะคะเผื่อมันได้ใช้อ่ะ แต่เราปุ๋ยไปก่อน อึ๊บ ปุ๋ย อือ อุ๊ยอะไรเนี่ย ไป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  เอ้ย ไป เออไม่นะไม่นะอย่าปิดอย่าปิดอย่าปิดโอเค เออ อย่าทับนะทับทีนี้ตายบอกเลย เอาหอกนะคะสเปียสเปียสอะไรนะ ไม่ชอบอะ เลื่อนดิ มันจะเลื่อนไหม เลื่อนเลื่อนโอ้โหตอนแรกกะไม่เลื่อน สู้ระยะไกลอย่างนี้อยาก อยากไอ้นี่มากกว่า เก็บไว้เก็บไว้เฉยๆอย่าอย่า อืม อุ้ย ตกไปแล้วสเปียฉันสเปียสเปียใช่ไหม อืมโดนได้ไงอย่ามาเฉียงดิขี้โกงเอาบอลบอลมา เอาบอลบอลมาขอบอลบอล ไม่ได้แอม ไม่ได้แอม เจ๋ง อุ้ย อย่ามาโดนดิ เออ คุยขี้ปากใส่ได้ไหมเออ เออ อย่าอยู่เลย ไปต่อไปต่อไปต่อ เก็บ อึ๊บ ออก เอ้ย สเฟียดูเมอร์ก็แค่ขี้เบ้อะ ข้างหน้าเราไม่ต้องเก็บ ability อะไรไปก็ได้อะเอาจริงเราถุยดาวใส่มันแค่นั้นก็ได้แล้วอะ น่ารักจังมันยังไม่จบเหรอ อุ๊ย กินเลย เอ้ยฉากน่ารักฉากน่ารักมากเลย เย้ที่สอง ปวดมือมากเย้ เปิดด่านใหม่แล้วด่านห้าไม่ใช่บอสด้วยนะ ไม่เอาไม่เอา อึ๊บ ด่านห้าไปเลยก็ได้เพราะว่าบอสด่านสุดท้ายน่าจะยาก อะไรวะเนี่ย ทำไมมันดูมืดมนจัง อุ้ย เอาบอมแล้วกันนะ จริงๆเราน่าจะเอาไปด้วยเนาะ ที่เอาบอมมาเพราะมันโกงนี่แหละ โอ๊ย กินกินกิน อุ๊ย ไอ้ชะ เพลงเล้าหรือมากเลย เพลงแบบเพื่อชีวิตมันมาก เอาไหม ฉันรู้มันต้องใช้ อุ้ยมันอะไรเนี่ย มีแต่การสู้บอส เออ เฮ้ย อะ อย่า อย่าสะบัดดาวฉันทิ้ง มันเป็นการสู้บอสแบบรวมอะ งงกัน เดี๋ยว เอาจริงอย่างนี้ง่ายกว่าไปอยู่ใต้น้ำอีก นี่ความจริงเลย เอามา แล้วดูเลือดดิ เดี๋ยวผิดทาง เออ เอ้ย ทำไมสไลด์วะ สไลด์ได้ไง สไลด์ทำไมดีกว่า อุ้ย โดดหลบเหรอ ตายให้หมด อุ้ย นึกว่าจะไปด้านหน้า อึ๊บ เอ้ยอย่านะอย่านะอย่าลงไปแบบเจ็บๆนะขอร้อง ได้แล้วไปต่อกันเลยอ่ะสุดท้ายแล้ว เอ้ยเดี๋ยว เกิดเกิดเกิดนะเกิดนะเกิดใหม่นะเกิดใหม่นะ สไลด์เพลินไปหน่อย อึ๊บ ตัวอะไรเนี่ย เรามันจะเราจะไม่ใช้ดาบละเราจะใช้แต่ เอามาเผื่อก็ได้ อะไร skill อะไรอะไม่เคยเจอบอสตัวเนี้ยไม่เคยเจอ อะไรอะอุ้ย โอ้โห อือหือ แรงแรงแรงหมายถึงว่าเรา เราอะ เอ้ย โผล่ได้ไง ลงมาลงมาลงมา อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว วิ่งหลบจุกจุก เอามาอีกเอามาอีก อะไรอ่ะ อันนี้อมไม่ได้อันนี้อมไม่ได้ นี่ทำอมได้ นี่แน่ ได้ตัวอะไร spark ได้เลยนั่นไง เข้าไป อุ้ยเดี๋ยวทำไงอ่ะไม่เคยอ่ะ ฮะ เราใช้ท่าอื่น spark ไม่เป็นนะดิ อ๋อโอเค ใช้ ใช้ท่าอื่นไม่เป็น อย่างนั้นก็ถูกแล้วนะ <laughs> จบด่านแบบ ง่ายมากเอาจริงง่ายกว่าด่านที่มันผ่านมาอีก แต่ไอ้บอสเนี่ย โอเคที่หนึ่ง จ้า โอเคไว้ขอดันบอสเก็บไว้ part หน้านะคะ ติดตามกันได้ใน Kirby part หน้าบ๊ายบายค่ะสำหรับ part นี้นะ เจอกัน